ณ สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นทรงพระดำเนินอย่างพระพลาที่ประทับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัย ที่จะทรงตามรอยพระยุคลบาท แนวพระราชดำริพัฒนาหุบกระพง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สืบสานงานศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับฟังเรื่องราวความสำเร็จ จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ การสืบสานและการพัฒนาต่อยอดอาชีพดั้งเดิมของชาวหุบกระพง ซึ่งมีความหลากหลาย เช่น ทางด้านการเกษตร มีผลผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ จากกลุ่มผู้ปลูกผักปลอดภัย ผลิตภัณฑ์แปรรูปพืชสมุนไพร จากกลุ่มสตรีผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือน ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัย สืบสานงานศิลปาชีพ ของกลุ่มศิลปาชีพ จากสารป่านสอนนารายณ์ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ อาชีพพระราชทาน เพื่อส่งเสริมอาชีพชาวหุบกระพง กลายเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ และสร้างชื่อเสียงให้กับชาวหุบกระพง และได้รับการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลา ให้มีรูปแบบ สีสันที่นำสมัย และเป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้พระราชทานกำลังใจ และทรงชื่นชมในความมุ่งมั่น ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างความปลื้มปิติ แก่เหล่าสมาชิกอย่างทั่วถึง
เป็นงานที่สมเด็จพระพันปีสอนไว้ อันนี้ก็ต่อยอดได้
ฮะ ตอนแรกจากเป็นของที่เหลือไม่มีใครเอา ตอนนี้กลายเป็นของมีค่า
ใช่ค่ะ เป็นของที่
ได้ผลิตภัณฑ์ไปถึงไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว
ค่ะ
ทำให้แม่บ้านมีกิจมีงานทำเพิ่มใช่ไหมคะ
เพิ่มค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้
แปลว่าไม่มีผลโควิดทำอะไรไม่ได้
คน ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
โควิดทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ยังมีงานมีรายได้นะ
ค่ะ
ข้างในก็สานเป็นกระเป๋าเย็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็หมูผ้าซับใน
ค่ะอย่างนี้ฝรั่งชอบนะคะเนี่ย
เหนืออื่นใด ถุงพระราชทานได้สื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาถึงชาวหุบกระพง ด้วยความรักและความห่วงใย ทรงประทับอยู่เคียงข้าง
เราในวันนี้โดยโดยเห็นว่าศิลปาชีพของเราที่ทำมานานถึงสี่สิบกว่าปีเนี่ย ก็ก็เป็นกำลังใจกับพวกเราค่ะ
พระบรมราชินี คู่บุญบารมี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สืบสานพระราชปณิธาน แนวพระราชดำริ งานพัฒนาแผ่นดิน ณ พื้นที่โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกะพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี